เล่าสู่กันฟัง บายตะก้องบ้องตื้นครับ เป็นเพียงการเล่าเพื่อกรณีศึกษาแด่คนรุ่นหลังเท่านั้นนะขอรับเท่านั้นนะขอรับ เสือโคร่งคนละครับฟังไม่ผิดแน่ๆครับ ครับคำว่าเสือโคร่งคนนั้น คนยุคนี้คงไม่เคยได้ยิน แล้วก็ไม่รู้จักซะด้วยล่ะ แต่ถ้าใครเป็นสาวกที่นิยมฟังเรื่องเล่าจากตำนานเหตุการณ์ในอดีตจากตะก้องบ้องตื้นในรายการของในห้างบุญมาพันดวงที่มีออกอากาศ100 กว่าสถานีทั่วประเทศไทย จะรู้เรื่องครับ จะรู้เรื่องที่คนรุ่นใหม่ๆเขามืดตึ๊บว่างั้นเถอะ ตะก้องจะหามาเล่าให้ฟัง ใครอยากจะฟังเรื่องอะไรก็บอกไปนะครับ เรื่องนี้ถูกถ่ายทอดมาหลายมุมหลายแหล่งข่าว แต่ตากล้องบ้องตื้นขออนุญาตนำข้อมูลเข้าโครงจากรายการสองยามมาเล่าให้ฟัง และต้องขอกราบขอบพระคุณทางรายการสองยามมาณโอกาสนี้ด้วยความเคารพอย่างยิ่งล่ะครับ ตากล้องฟังหลายๆที่ ก็จับเข้าโครงมาเล่าใหม่เป็นสไตล์ของคนรูปหล่อ ซึ่งรายการสองยามเขาบอกว่ามันคือเรื่องเล่าเรื่องราวจากคุณไพฑูรย์พันเชื้องาม ที่อดีตท่านเคยมีประสบการณ์ผ่านมา ท่านอาจารย์ไพฑูรย์พันเชื้องามท่านเคยย้ำไว้ว่า เรื่องของวิชาคาถาอาคมนั้น มันมีจริง มันเป็นเรื่องจริง อาทิสมัยก่อนที่ขอมดำดินสมัยรบบุรีสมัยสุโขทัย ที่เขาตามจับพระร่วงเจ้าแห่งกรุงสุโขทัย หรือจะเป็นสมัยกรุงศรีอยุธยา ที่พระบาทสมเด็จพระนเรศวรมหาราชท่านทรงใช้พระโอษฐ์คาบพระแสงดาบ แล้วก็บุกปีนขึ้นค่ายของพระเจ้าบุเรงนอง ถูกทหารรักษาค่ายแทงสวนด้วยหอกตกลงมาถึง2 ครั้ง 3 ครั้ง แต่พระองค์ก็ไม่ได้รับบาดแผลหรืออันตรายใดๆครับ แล้วก็เรื่อยมาจนถึงยุคของวีรชนค่ายบางระจัน ซึ่งในจันหนวดเขี้ยวนี่ได้ขี่ควายควงขวานเข้าไปต่อสู้กับทหารพม่าข้าศึกพวกพม่าก็ไม่สามารถฟันแทงในจันหนวดเขี้ยวได้เลย จนพวกมันต้องเอาตะลุมพุกทุบศีรษะจนถึงแก่ความตาย ท่านอาจารย์ไพฑูรย์ยังบอกด้วยว่า คนยุคนั้นคำว่าแกร่งกล้า เขาจะพูดว่าแกว่งกล้า หมายถึงไม่กลัวใคร มี10 นิ้วเหมือนกันอย่าหาญมารังแกกันเด็ดขาด ไม่งั้นเป็นได้ยุ่ยกันไปข้างหนึ่งแน่ ซึ่งคำว่ายุ่ยก็หมายถึงหนังไม่เหนียวแหละครับ คือสมัยที่ท่านอาจารย์ไพฑูรย์นี่หลบหนีเงื้อมมือของกฎหมายสมัยที่ท่านแหกคุก ในยุคก่อนโน้นนะ ท่านต้องระแวงระวังจากผู้รักษากฎหมายจากญาติมิตรของผู้ที่ท่านสังหารชีวิต ไม่ว่าจะตอนบวชเป็นพระหรือจะออกจากคุกหมดโทษแล้ว ก็ยังคงต้องระวังตัวตลอด ท่านเล่าให้ฟังว่าสมัยที่ท่านแหกคุกซึ่งก็แหกซ้ำแล้วซ้ำอีก ครั้งหลังสุดทางการเข้มข้นขึ้นมากติดตามล่าตามล้างอย่างละเอียดยิบ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนๆที่นักโทษไพฑูรย์เคยไปพึ่งบารมีเพื่อหลบหนีกฎหมาย ยิ่งที่เยาวราชที่เคยพึ่งพาบารมีของตัวเฮีย ก็ถูกทางตำรวจกองปราบวางกำลังจ้องคอยจับ ซ่องลับต่างๆตำรวจก็รู้หมด สำหรับไพฑูรย์แล้วเสือย่อมคือเสือ ไม่มีวันที่จะจนตรอกแล้วครับ เมื่อเมืองไทยมันอยู่ไม่ได้ก็ไม่อยู่ไปอยู่ประเทศอื่นก็ได้ว่างั้น แต่การจะออกนี่สิครับจะออกจากประเทศนี่เพราะช่องทางตามพรมแดนตำรวจเขาก็วางกำลังไว้เต็มไปหมดล่ะครับ จะไปทางเก่าทางเกาะลังกาวีเหมือนสมัยที่ท่านแหกคุกจากเกาะตะลุเตาก็ไม่ได้ตำรวจเขารู้หมดแล้วจะอาศัยพลานก็กลัวว่าข่าวจะรู้ไปถึงตำรวจอีก จะหาเรือเข้ามาเลยก็ไม่มีครับมรสุมมันแรงช่วงนั้น สุดท้ายนักโทษไพฑูรย์ก็ต้องหลบลงมาทางจังหวัดราชบุรี แล้วก็แอบเข้าไปกราบไหว้หลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนครปฐม ไม่ใช่วัดผมนะครับ มันชื่อวัดตากล้องชื่อคล้ายๆกันไอ้ผมมันไม่มีน้ำหยอกน้ำยาอะไรขนาดนั้น จากนั้นคุณไพฑูรย์ก็เดินทางเข้าสู่จังหวัดกาญจนบุรีแล้ว จนที่สุดพอเรื่องมันเริ่มเงียบ คุณไพฑูรย์ก็จึงได้รับการนำทางโดยพลานป้อ เพื่อจะเดินทางเข้าไปประเทศพม่าทางด้านทางรถไฟสายมรณะสมัยโน้น ซึ่งถ้าไม่ใช่พลานเข้าไปเป็นหลงป่าตายแน่ๆ พลานป้อนั้นเป็นพ่อของนักโทษชายหมึก ที่เคยโดนข้อหาฆ่าลูกชายกำนันอิทธิพลระแวกบ้าน แล้วก็ถูกศาลชั้นต้นตัดสินให้ประหารชีวิต แต่ด้วยเหตุที่ตอนอยู่ในคุกนั้นน่ะนักโทษไพฑูรย์ท่านเคยเป็นนายทหารรัฐธรรมนูญมาก่อน ก็เลยได้ติดต่อเพื่อนทางด้านนอกคุกให้ช่วยเขียนฎีกาจนนักโทษชายหมึกเนี่ย ได้รับการลดโทษลงเหลือแค่20 ปี นักโทษหมึกก็เลยแอบกระซิบ ในขณะที่พ่อของเขาไปเยี่ยมที่คุกว่าให้ช่วยดูแลและช่วยเหลือนักโทษไพฑูรย์ด้วยท่านเป็นผู้ที่มีพระคุณกับเขา และประกอบกับช่วงนั้นทางญี่ปุ่นก็ได้ถอนกำลังจากพม่า จากจีนจากเกาหลีเพื่อไปรับมือกับสหรัฐอเมริกาทางด้านแปซิฟิกซะแล้ว จึงทำให้ทางรถไฟสายมรณะนั้นกลายเป็นทางรกร้าง ประกอบกับมีคนเล่าลือว่าไม้หมอนทางรถไฟสมัยโน้น แต่ละหมอนแต่ละหมอนนั้นจะมีวิญญาณของเฉลยศึกเสียชีวิตอยู่ด้วยหนึ่งศพต่อหนึ่งหมอน ครั้นพอตกตอนกลางคืนก็มักจะได้ยินเสียงเหมือนผู้คนกำลังก่อสร้างทำทางรถไฟอยู่ ก็จึงไม่มีใครกล้ากล้ำกลาย พลานป้อนั้นท่านเป็นพลานที่มีวิชาเรียกว่าขมังเวทพอตัว ครั้นจะไปทางอื่นก็มีโอกาสเจอตำรวจ แต่ถ้ามาทางนี้มันเปลี่ยวดีไม่เจอแน่แต่อาจจะเจอผีเจอวิญญาณว่างั้นแต่ท่านก็ไม่กลัว แล้วก็ได้สอนวิชาคาถาให้กับคุณไพฑูรย์ไว้หลายบทด้วยกัน ซึ่งการเลือกทำเลพักในป่าของพรานนั้น นับว่าเป็นยอดจะนอนที่ใดก็ต้องมีการร่ายพระเวทสะกดภูตผีต่างๆในป่าไว้ด้วย โดยเฉพาะเสือโคร่งแถวๆนั้นชุมแล้วก็ดุร้ายมากเลย พรานป้อนั้นบอกว่า
ลำพังพวกเสือโคร่งที่มีอยู่ในป่ามากมายนะผมไม่กลัวมันหรอก กลัวก็แต่ไอ้เสือโคร่งคนนี่แหละ ระวังตัวยาก มันรู้ทัน เพราะมันเป็นคนเหมือนเรานี่แหละ
ซึ่งวิชานี้ นิยมมากในหมู่ประเทศพม่าล่ะครับ โดยเฉพาะพวกที่นับถือคาถาอาคมซึ่งถ้าหากใครร่ำเรียนแล้วก็เกิดทำผิดครูขึ้นภาษาอีสานเขาเรียกว่าคลำ ก็คือผิดครูนั่นแหละครับ จากนั้นคนผู้นั้นก็จะกลายร่างเป็นเสือโคร่งในคืนแรม15 ค่ำหรือวันเดือนดับล่ะครับ ภาษาวิชาเขาเรียกว่าอวมาลี ครั้นพอตกค่ำของคืนเดือนดับ คนพวกนี้ก็จะกลายร่างเป็นเสือโคร่งแล้วก็แอบเข้าป่าออกหาสัตว์หาอาหารกินล่ะครับ ตอนที่กลายร่างเป็นเสือนั้น เขาไม่รู้สึกตัวนะครับ ครั้นพอก่อนรุ่งเช้าเมื่อคืนร่างเป็นคนเหมือนเดิม แต่ก็ยังมีคราบเลือดติดตามปากตามนิ้วตามมือส่วนต่างๆของร่างกาย เขารู้ ตื่นเช้ามาเห็นตัวเองก็ได้แต่เสียใจแล้วครับ เพราะมันสายไปซะแล้ว พลานพ่อยังบอกว่าทุกวันนี้ มีเสือโคร่งคนเหลืออยู่เพียงตัวเดียว ชื่อว่าตุนวิน หากินอยู่แถวแถวป่าทางรถไฟสายมรณะที่นี่แหละ และทุกคืนเดือนดับเนี่ยไอ้ตุนวินมันก็จะกลายร่างเป็นเสือโคร่งคน ออกมาหากินสัตว์ป่าอยู่แถวป่านี้ ตุนวินนั้นเขาเป็นพลานเหมือนกับพลานป่อเช่นกัน จึงมีสัญชาตญาณเหมือนคนผิดจากเสือโคร่งแท้ๆมันมีวิธีหลบหนี มันมีวิธีย้อนรอย มันฉลาดมาก แต่ว่าเสืออาคมนั้นน่ะ พลานป้อบอกว่ามันจะคำรามไม่เหมือนเสือจริงๆทั่วๆไป เสียงจะออกแบบแหบๆเหมือนคนเลียนเสียงเสือ คุณไพฑูรย์คันได้ฟัง คืนนั้นน่ะ นอนไม่หลับ กระชับปืนในมือวางไว้บนอกระวังตัวอยู่ตลอดเวลาละครับ ไม่นาน กลางดึกคืนนั้น ซึ่งมันก็เป็นคืนแรม15 ค่ำคืนเดือนดับพอดี คนทั้งสอง ก็ได้ยินเสียงคำรามจากเสือโคร่งดังอยู่ห่างๆไม่ไกลนัก พรานป้อเอามือจุกปาก แล้วก็เงี่ยหูฟัง พอเสือโคร่งมันคำรามอีกครั้ง พรานป้อก็กระซิบคุณไพฑูรย์เบาๆว่า เสียงแหบๆอย่างนี้ ไม่ใช่เสือจริง นั่นแหละมันละไอ้ตุนวินแน่ เตรียมตัวไม่ต้องทำอะไรนะครับ
ผมมาแถวนี้ในวันเดือนดับก็บ่อย แต่ไม่เคยเจอไอ้ตุนวินเลย วันนี้มันคงผิดกลิ่นคุณไพฑูรย์ละครับ มันเลยอยากมาลองของ ระวังตัวนะครับ ค่อยๆพลิกตัว เสือกตัวเบาๆไปข้างหน้า ไปหาโคนไม้ใหญ่นู่นครับ อย่าพลีผลามยิงไปก่อนผมนะ ให้ผมยิงก่อน แล้วคุณค่อยซ้ำอีกที
ปืนในมือของพรานป้อกระชับแน่น และพักเดียวกับเสียงคำรามแห้งๆของเสือโคร่งตัวนั้น มันก็คำรามขึ้นอีก 2-3 ครั้งร่างของเสือโคร่งลายพาดก่อนกระโดดข้ามกองไฟที่เริ่มจะลิบหรี่อยู่แล้วเข้าหาคนทั้งสองปืนในมือของพรานป้อซึ่งเตรียมพร้อมอยู่แล้วก็คำรามเข้าใส่เสือโคร่งลายตัวใหญ่ตัวนั้น 2-3 นัดด้วยกันแถมปืนในมือของคุณไพฑูรย์ก็ระดมใส่เข้าไปเกือบจะหมดแม็กเลยล่ะครับ เห็นได้ชัดว่าเสือโคร่งตัวใหญ่ตัวนั้นโดนเข้าไปเต็มๆล่ะครับ มันเผ่นแนบไปจากตรงนั้นทันที พรานป้อก็ตะโกนบอกคุณไพฑูรย์ว่าไม่ต้องตามไม่ต้องตาม ไปก่อไฟที่กองไฟให้สว่างขึ้นก่อนเดี๋ยวเสือจริงมามันจะยุ่งกันใหญ่ล่ะครับ พอรุ่งเช้า คนทั้งคู่ก็ออกตรวจบริเวณที่เกิดการดวลกันเมื่อคืนนั้น ก็เห็นว่ามีรอยเลือดหยดอยู่เต็มไปหมดตามกิ่งไม้ตามใบไม้ล่ะครับ จากนั้นคนทั้งคู่ก็ทำการดับกองไฟแล้วก็เดินทางต่อจนเข้าสู่หมู่บ้านข้างหน้าซึ่งเป็นหมู่บ้านของชาวพม่า ครั้นเมื่อไปถึงหมู่บ้านพรานป้อก็ได้ไปคุยกับหัวหน้าหมู่บ้าน โดยคุยเป็นภาษาพม่าล่ะครับว่าเกิดอะไรขึ้น จากนั้นพรานป้อก็เดินกลับมากระซิบกับคุณไพฑูรย์ว่า
เรียบร้อยไอ้ตุนวินมันจอดสนิทแล้วครับ
จากนั้นคนทั้งสองก็เดินเข้าไปดู ปรากฏว่าร่างของตุนวิน นอนเหยียดหงายอยู่ที่หน้ากระท่อมพักของตนเองโดยที่ขึ้นบ้านยังไม่ถึงข้างบน และตามร่างกายของมันมีรอยกระสุนปืนออกเยอะแยะไปหมด แต่ที่น่ากลัวก็คือที่ข้อมือซ้ายของเจ้าตุนวินนั่นน่ะยังมีสภาพเป็นอุ้งตีนเสืออยู่เลย ลุงป้อแกบอกว่า
เจ้าตุนวินมันกลายร่างจะเป็นคน แต่มันตายก่อน มันก็เลยเป็นสภาพอย่างนี้แหละคุณ
แต่คุณไพฑูรย์แกก็ยังเกิดคาใจอยู่อ่ะ นายพรานตุนวินนี่ก็เป็นพรานที่เรียนวิชาอาคมมาเหมือนกัน แต่ทำไมเสือโคร่งคนของตุนวินจึงถูกปืนยิงเข้าได้ว่างั้น พรานป้อก็เลยบอกว่า
มันเป็นเคล็ด ผมเอาลูกปืนไปลูบคลุกกับน้ำใบสาบเสือ เสกกำชับด้วยคาถาหัวใจเสือโคร่งว่า โอมพยัคโค นะโมพุทธายะ เสือโคร่งมันแพ้ใบสาบเสือครับ และที่ผมกำชับว่าอย่ายิงก่อนผมนั้นน่ะ ถ้าคุณยิงก่อนผม เสือโคร่งมันรู้ตัวมันจะเพ่นหนี คุณน่ะยิงมันไม่เข้าหรอกครับคุณไพฑูรย์
จากนั้นคนทั้งคู่ก็ได้อำลาชาวพม่าหมู่บ้านนั้นไป โดยทางหัวหน้าหมู่บ้านได้เดินทางมาส่ง และได้กล่าวคำขอบคุณพรานปลอและคุณไพฑูรย์ที่ช่วยกำจัดเสือโคร่งคน จากนี้ไปชาวบ้านจะได้อยู่เย็นเป็นสุขไม่ต้องคอยกลัวเสือโคร่งคนอีกละครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชม เรื่องเก่าๆดีๆดังๆมันยังมีอีกเยอะ อยากให้ตะก้องบ้องตื่นหามาเล่าสู่ฟังก็ได้โปรดเอานิ้วมือตื้อๆขี้เล็บดำๆของท่าน กระแทกกระแทกจิ้มจิ้มมันลงไปที่ช่องปุ่มกดติดตามตรงนี้ตรงมือที่กำลังชี้ยิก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 อยู่เนี่ยเห็นเปล่าแล้วก็ช่วยกันแชร์ต่อๆไปด้วยจะได้มีกำลังช่วย